นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปสุดท้ายในการพาคุณครูทุกท่านทำ Google Site นะครับในการสร้างสื่อออนไลน์ในรูปแบบของ Google Site นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการพาคุณครูทุกท่านนะครับ ให้สามารถเผยแพร่เว็บไซต์ของตัวเองได้ และนำส่งในส่วนของงานวิชาการของโรงเรียนศรีวิชัยได้นะครับวิธีการนะครับก็ไม่ยากนะครับเริ่มต้นก็คือให้เรามาทำการเปิด Google Site ที่เราได้สร้างไว้ก่อนนะครับเปิดขึ้นมาก่อนนะครับเข้ามาที่ Google Drive แล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดไซต์ของเรางานของเราที่เราได้แก้ไขไว้จนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมีการใส่ใบความรู้ใบกิจกรรมสื่อต่างๆไว้แล้วมีการใส่ลักษณะพิเศษมีใส่ footer นะครับก็คือด้านท้ายด้านล่างเรียบร้อยแล้วทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการพาทำในส่วนสุดท้ายเพื่อที่จะเผยแพร่แล้วก็นำลิงก์อันนี้ส่งให้กับทางโรงเรียนนะครับมาดูกันเลยนะครับเริ่มต้นนะครับวิธีการไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะครับเมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับให้เรามาดูทางด้านมุมบนขวานะครับจะมีคำว่าเผยแพร่อยู่นะครับสังเกตนะครับตอนนี้เนี่ยเมื่อเรายังไม่ได้เผยแพร่นะครับรูปโซ่ลิงก์ของการคัดลอกลิงก์เว็บไซต์ของเราเนี่ยจะยังไม่ปรากฏนะครับเราจะต้องมาทำการกดที่ปุ่มคำว่าเผยแพร่ก่อนนะครับคลิกครับคลิกเผยแพร่เสร็จแล้วนะครับก็จะมีหน้าต่าง dialog การเผยแพร่เว็บไซต์ของคุณครูออกมานะครับก็จะเป็นการให้เราตั้งชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับที่อยู่ของเว็บไซต์ของเราสังเกตนะครับว่าที่อยู่ของเว็บไซต์เนี่ยจะขึ้นต้นด้วยเห็นไหมครับ http colon slash rs https นะครับ colon slash slash site google site com นะครับ slash swc ac th นะครับแล้วก็ตามด้วยสังเกตนะครับชื่อเว็บของเราที่เรามีนะครับอย่างในที่นี้ผมตั้งว่า สามศูนย์สองแปดสี่ คือเอารหัสวิชามาเป็นตัวตั้งแต่ถ้าเกิดคุณครูท่านใดจะตั้งชื่ออื่นก็ได้นะครับสมมติผมตั้งว่าครูอ่าอ่าครูชาตรีสมมุตินะครับถ้ามีผู้ใช้งานอยู่ในองค์กรเรา สร้าง เว็บไซต์ชื่อเดียวกันแล้วนะครับ ระบบก็จะบอกว่าชื่อนี้นะครับ เห็นไหมครับ ที่อยู่นี้ดีนะ แต่มีมีคนใช้แล้วอ่า เราอาจจะบอกว่าเราจะอาจจะเปลี่ยนเป็นอ่าสมมุติผมอาจจะเปลี่ยนให้จำง่ายๆครู X อ่าสมมุติอันนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ เพื่อหลบหลีกดูสังเกตนะครับ โปรดใช้สัญลักษณ์เห็นไหมครับ โปรดใช้เฉพาะตัวอักษรพิมพ์เล็ก ตัวเลขหรือหมายเลขเครื่องหมายขีดกลาง นะครับ แสดงว่าแบบนี้ใช้ไม่ได้อ่าแล้วก็ขีดไม้ขีดกลางแบบนี้ใช้ได้ไหมโอเค ถ้าใช้ได้แล้วนะครับ สังเกตว่าจะขึ้น แบบนี้นะครับ เครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้อ่าเสร็จแล้วผู้ที่สามารถนะครับ ผู้ที่ดูเว็บไซต์ได้ เรามาทำการจัดการก่อนนะครับว่า ให้เราเลือกเป็นนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็นเปลี่ยนก่อนนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อที่จะ เผยแพร่เว็บไซต์นะครับ ถ้าของใครดูสังเกตนะครับ ของท่านใดก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเรากำหนดเป็นโรงเรียนเห็นไหมครับจำกัดสิทธิ์เฉพาะองค์กรเราจะสังเกตว่า จะเป็นรูปรูปภาพสัญลักษณ์คล้ายๆ building เป็นตึกนะครับ เป็นในองค์กร เรามาเปลี่ยนเป็น ตรงนี้เป็นสาธารณะนะครับ เป็นสาธารณะเพื่อที่ให้เด็กนักเรียนที่ใช้เมลอื่นๆ หรือคนที่ไม่ได้ล็อกอินด้วยอีเมลสามารถเข้าถึงเว็บไซต์ของคุณครูได้นะครับ เมื่อเข้ามาถึงตรงนี้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วกดเสร็จสิ้นครับปั๊บ กลับมาที่เดิมเห็นไหมครับ มันจะกลับมาที่เดิม หลังจากนั้นเมื่อเราจัดการแล้วสังเกตนะครับ ตรงนี้จะเป็นคำว่าทุกคนเห็นไหมครับ กดเผยแพร่ครับ กดเผยแพร่ก่อนหนึ่งครั้งปุ๊บ เมื่อเรากดเผยแพร่สังเกตนะครับ เผยแพร่แล้ว นะครับ รูปข้างบนเนี้ยตรงการคัดลอกลิงก์จะกลายเป็นรูปโซ่เนี้ยจะปรากฏขึ้นมาให้เราเห็น แสดงว่าตอนนี้เราสามารถนำลิงก์ของเราเว็บไซต์อันนี้เนี่ยที่เราสร้างไว้เนี่ยนะครับ ไปเผยแพร่ส่งต่อได้ นะครับเราก็ทำการคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ คัดลอกลิงก์กดที่รูปโซ่ข้างบนนี้เลยนะครับ กดปุ๊บ อ่า มันก็จะบอกลิงก์ของเว็บไซต์ที่เผยแพร่แล้ว อันนี้เรากดคัดลอกลิงก์ได้เลยครับ อ่าโอเค เมื่อได้แล้วเราลองไปดูนะครับ ผมลองอ่าเปิดด้วยหน้าต่างไม่ระบุตัวตน ลองลองวางดูนะครับ ลองเปิดดูเลย Enter ปึ้ง อ่า มาแล้วครับ เว็บไซต์ของเรามาแล้วเราสามารถแตะเข้าไปดู เด็กสามารถเข้าไปดูได้ใบงานใบความรู้ใบกิจกรรมแบบนี้ นะครับ อ่ารอแป๊บหนึ่ง ถ้าไฟล์ใหญ่ก็จะโหลดนานนิดหนึ่ง อ่าเนี่ยจะขึ้นว่าใบกิจกรรมแสดงว่าไฟล์นี้ค่อนข้างใหญ่ นะครับ หรือถ้าเราลองดูเราลองดูใบกิจกรรมอื่น อ่ะนี่เปิดมาปุ๊บ เน็ตผม หมุนค้างอีกแล้วคืนนี้อ่าโอเคนี้มาแล้วเห็นไหมครับใบกิจกรรมก็จะขึ้นมาให้นักเรียนก็สามารถที่จะเปิดใช้งานได้อ่าใบความรู้ก็เช่นกันนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าขออนุญาตปิดนะครับกลับมาที่ Google Site ที่เดิมหลังจากที่สมมุติคุณครูลืมนะครับลืมในส่วนของการคัดลอกลิงก์เราก็แค่มา คลิกที่รูปโซ่เนี่ยนะครับ ห่วงโซ่ลิงก์เนี่ยนะครับดูใหม่ชัดๆนะครับห่วงโซ่ลิงก์คลิกปั๊บเห็นไหมครับ มาเราก็จะได้อ่าที่อยู่ลิงก์มากดคัดลอกครับเท่านี้ก็สามารถนำลิงก์ไปใช้งานได้แล้ว นะครับ ทีนี้มาถึงในส่วนของการนำส่งให้กับทางโรงเรียนนะครับเพื่อเก็บเป็นคลังสื่อของคุณครูทุกท่านนะครับแล้วก็มี การส่ง อะไรนะ เมื่อส่งงานแล้วก็คุณก็จะได้ชั่วโมงการอบรมพัฒนาตนเองนะครับก็ผมได้ทำระบบรองรับไว้แล้วก็คือนะครับเดี๋ยว เเวลาเสร็จสิ้นแล้วอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการส่งลิงก์ไปให้กับทางคุณครูทุกท่านในห้องไลน์อบรมนะครับ ผมได้ทำหน้าต่างของ Google Site ออกมาเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ตัวอย่างแบบนี้เลยอ่านี่แบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่อคุณครูทุกท่านอ่าเดี๋ยวขออนุญาต เปิดเปิดลิงก์นี้ก่อนนะครับอ่าเปิดลิงก์นี้ ได้รับลิงก์แล้วนะครับเมื่อแตะเข้ามาแล้วเข้ามาสู่หน้าแรกแบบนี้ นะครับ ก็ให้มาทำการ คลิกส่งสื่อ Google Site ที่นี่ตรงนี้นะครับนี่อันนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปุ๊บ อ่า เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะเจอ Google Form นะครับ Google Form ที่ ได้ทำไว้แล้วนะครับอีเมลของคุณครูทุกท่านนะครับก็ใส่ไป สมมตินะครับของผม อ่า ชื่ออ่าสำหรับนะครับชื่อมีคำนำหน้าด้วยนะครับ อ่า สมมติอ่าเสร็จแล้วนายชาตรีเอี่ยมละออกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวิชาที่ส่งอ่าวสามศูนย์สองแปดสี่ อ่าการเขียนสมมตินะครับ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้น ลิงก์นะครับส่งลิงก์เพื่ออ่าส่งลิงก์สื่อของคุณครูก็คือ Google Site นั่นเองนะครับ ก็ลองดูนะครับว่า Google Site ที่เราทำไว้ของเรานะครับคัดลอกจำได้ไหมครับคัดลอกมา แล้วกลับมาที่ ลิงก์อ่า Google Form วางลงไปครับคลิกขวาแล้ววางลงไปปุ๊บอ่าไม่ต้องตกใจครับ อ่าลิงก์มันมีอยู่แล้วนะครับถ้าเรากดลิงก์มันจะยาวนิดนึง นะครับแต่ถ้าเราทำให้สั้น คุณครูท่านใดที่มีความสามารถในการ ไปทำให้ลิงก์มันสั้นลงนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับกดส่งครับ ปั๊บ อ่าเรียบร้อยสังเกตนะครับเมื่อกดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูสามารถกลับมาที่หน้าคลังสื่อได้และมาตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบรายชื่อของคุณครูเองนะครับ ว่าส่งมาแล้วปรากฏไหมเอาลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ผมทำไว้แล้วปุ๊บส่งมานี่อันล่าสุดครูชาตรีส่งมานี่สามอันเลยนะครับ ซึ่งในหน้านี้นะครับจะปรากฏ Google Site ของคุณครูแต่ละคน วิธีการดูก็คือที่รูปขยายด้านหลังนะครับ อันนี้เดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เป็นคำว่าแสดงตัวอย่าง หรือเป็นรูปแว่นขยายแบบนี้ ถ้าเราคลิกเข้าไปนะครับตัวระบบก็จะวิ่งไปที่ Google Site ของคุณครูแต่ละท่านนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเอาไว้สำหรับเป็นคลังของโรงเรียนได้เลยนะครับอ่ะทีนี้วิธีการก็มีอยู่เท่านี้นะครับ อันนี้ทำระบบรองรับไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งคุณครูสามารถที่จะนำลิงก์นะครับที่ได้ทำการเผยแพร่นี้นะครับที่ได้ทำการคัดลอกอันนี้เนี่ยสามารถส่งต่อให้กับนักเรียนนะครับในชั้นเรียนได้เลยนะครับสำหรับการสร้าง Google Site นะครับแบบพื้นฐานง่ายๆให้กับคุณครูทุกท่านก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ อย่าลืมครับส่งลิงก์ให้กับนักเรียนได้เลยเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย สวัสดีครับ